Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงมีหลายๆคนรออยู่นะครับว่า งานของลิโป้ตัวนี้นะครับผมตอนนี้ได้ลิโป้มาแล้วนะครับ มันมีการทำยังไงเพื่อที่จะ ไปถึงด่านสุดท้ายได้แล้วก็มีการทำยังไงที่จะทำให้ได้ลิโป้มานะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการสรุปนะครับเพราะว่า ที่ผ่านมาผมอัดไปหลายคลิปนั่นแหละนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันยาวมากแล้วก็มันก็สิ้นเปลืองเพราะว่ามันมีการตีการรีเพชรการตีการรีเพชรแบบนี้นะครับแล้วก็มีแพ้มีชนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นสรุปมาแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่า ตลอดเหตุการณ์จนกว่าที่จะได้ เจ้าลิโป้มาเนี่ยนะครับต้องทำยังไงบ้างครับเอาไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวผมมาผ่านตรงนี้ให้ดูนะครับว่าตอนแรกนะครับเราจะมีกำลังอยู่10นะครับซึ่งมันจะรีทุกวันวันละ10นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมีทีมตอนแรกอยู่5ตัวเป็นทีมเริ่มแรกโคตรหัวดอเลยนะครับแต่ผมจะบอกว่าทีมนี้นะครับสามารถใช้ผ่านด่านที่1ที่2อะไรประมาณนี้ได้แล้วกันเดี๋ยวสรุปไปเลยแล้วกันผมไปเลยนะครับใช้1กำลังในการเดินครับแล้วก็มาอันแรกเนี่ยให้เลือก เปิดดู นะครับอันนี้ก็ต้องแล้วมันก็จะไปสู้ครับผมถ้าสู้แพ้เราก็จะถอยไป1ก้าวนะครับอันนี้ผมก็จะกดออกเลยนะครับ ชนะเห็นไหมครับบางคนมาถึงแล้วก็แพ้นะครับอันนี้ให้เลือก ไม่เปิดนะครับแล้วเราก็จะไปได้ไปต่อครับ เราก็โกไปครับมันก็จะมีเหตุการณ์เนี่ยมันก็ได้ 10,000 เหรียญเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ลบจนหมดนั่นแหละนะครับละอันที่2ครับอันนี้ให้เลือกตัดด้วยกรรไกรครับผม ไปเลย ทีนี้เราจะมาเสียกำลังตอนเปลี่ยนทีมนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนทีมเราอาจจะเสียกำลังครับล้มเหลวครับถ้าล้มเหลวเราก็เอาใหม่ครับ เพราะว่าด่านที่2นี้ก็ยังใช้ทีมนี้ผ่านได้นะผมจำได้นะครับ ลองดูแล้วแหละมันผ่านได้แต่อาจจะต้องตีหลายครั้งอะไรประมาณนี้ ชนะแล้วเห็นไหมโอเคนะครับแต่ว่ามันอาจจะได้ดาวเดียวแต่ด่านต่อไปไม่ได้แน่ๆนะเอาล่ะแล้วอันนี้ก็จะต้องบอกว่า ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดผมจำได้อันนี้เครดิตคุณปล่อยกูนะครับปล่อยกูเนี่ย ท่านปล่อยกูเขาโพสต์ไว้ในเฟซนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าด่านไหนตอบอะไรก็เข้าไปดูได้นะครับ แต่ว่าดูคลิปนี้ก็อันนี้แล้วแหละนะครับเฮ้ยมีกำลังบวก1ด้วยวะทำไมตัวนี้มันโชคดีวะ อันนี้ให้เลือกเปิดฉีกขาดด้วยมือครับนะครับฉีกขาดด้วยมือ ปั๊บ แล้วเราก็จะสู้ครับแต่ว่าทีมตอนนี้เราจะสู้ไม่ได้แล้วล่ะนะให้สู้กี่ครั้งก็แพ้ครับผม นี่5ดาวหมดเลยครับ แพ้ครับเห็นไหมครับเอาล่ะเราก็ต้องเปลี่ยนทีมครับนะคุณก็เปลี่ยนทีมไปเดี๋ยวผมตัดไปตอนชนะก็แล้วกันนะครับ โอ้ โอ้โหมีแต่ทีมอะไรของกูวะเนี่ย กระต่ายโยไปตุยหลัง ถ้าคุณโชคดีคุณจะได้ตัว V9 มาแต่ถ้าโชคร้ายก็จะไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นก็พึ่งโชคพึ่งลาภกันหน่อยแล้วกันครับผม ฉีกขาดด้วยมือครับถ้าบางอันเราใช้อันอื่นนะเราไม่ได้เลือกพวกนี้นะครับ คือไม่ได้เลือกฉีกขาดด้วยมือหรือเลือกผิดข้อบางทีมันก็จะไม่ผ่านนะครับ ล้มเหลวดูสิ โอเคอย่างนี้ก็อาจจะมีแววครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ทีมเดิมตีนะครับ ดูดิตัว V0 ของผมจะไปถึงไหนชนะแล้วโอเคครับผมเนี่ยพอเราได้ทีมแล้วปุ๊บนะครับเราก็ไปต่อได้เรื่อยๆเลยครับ อันนี้เขาให้ ถือบัตรเครดิตนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะได้บัตรลิโป้มาครับผม เก็บไว้ครับนี่ครับก็จะได้บัตรลิโป้มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับไปต่อครับเนี่ยตอนนี้ไปต่อไม่มีกำลังแล้วครับต้องคืนชีพก่อนครับ จึ๊บก็จะใช้200 diamond ครับแล้วก็ไปต่อครับ มันก็จะมีเหตุการณ์ครับเดินทางมายาวนานครับแล้วมาถึงตรงนี้ อันนี้รู้สึกว่า เขาบอกให้เลือกไม่จ่ายตังค์ครับ แต่ว่า ผมยังไม่รู้ว่าถ้าเลือกจ่ายตังค์แล้วเป็นไงอาจจะผ่านเลยก็ได้ครับผมลองเลือกจ่ายตังค์ก่อนนะ ก็ยังสู้อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ว่าจะเลือกไม่จ่ายหรือจ่ายก็ ต้องสู้อยู่ดีครับ ชนะครับก็ไปต่อครับไอ้เชี่ยทำไมตัวไก่มันไปไกลยังวะ เอาโอเค ก็ได้ไปต่อยาวเลยเว้ย ลบกำลังยังไม่ต้องสนใจครับถูกหวยถูกเหยมันก็ไปตามนั้นครับเอาล่ะ อันนี้ รู้สึกว่าให้พาไปด้วยนะครับพาไปด้วยครับ พาไปด้วยก็สู้เลยครับ หรือถ้าเลือกปล่อย ไปเองก็อาจจะสู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้นะ ชนะดิ ไม่โดนเลยครับ V1 แพ้นะครับเดี๋ยวดูสิ แล้วมีแววอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมใช้ทีมเดินตีนะครับ คือบางทีมันไปดูมันตีมันเสียเวลาครับ โอ้ล้มเหลวว่ะ โอ้โหเหลือตัวเดียวอุ้ย เวลาหมดด้วยดิ เอาใหม่อีกทีนึงขอให้ผ่านครับตัวหลักผมเสียเยอะครับเสียเพชรเยอะครับ เสียจนโอ้โหไม่รู้จะเสียไงครับบอกได้ก็บอกนะชนะแล้วเห็นไหมครับ บางทีเราดูครูควรมีทีมตุ๋ยหลังไว้ครับกระต่ายหยกอะไรพวกนี้นะ อันนี้นะครับให้เลือกเดินเล่นในโรงเรียนนะครับอย่าไปเดินเล่นใจกลางเมืองนะครับเดินเล่นในโรงเรียนครับ ยกเลิกยกเลิกไม่เปลี่ยนครับไปต่อครับ เห็นไหมครับผมใช้เพชรน้อยนะผมใช้เพชรน้อยนะครับสำหรับตัวที่2นี่นะครับตัวไก่ที่เอามาให้ดูนี่นะครับ ปึ๊บ อันนี้บอกว่า ให้เลือกว่า จะไปครับอันแรกครับ แล้วก็เลือกมาต่อยกันซะครับ ชนะครับโอ้โหทีมนี้แม่งใช้ได้เลยครับ ยกเลิก ไม่เปลี่ยนทีมครับไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ โอ้ไม่เสียตังค์เลยนะครับใช้วิธีนี้นะครับบางคนรีบไปเปลี่ยนทีมนะครับอันนี้ให้ตะโกนเรียกนะครับอันนี้ให้ตะโกนเรียกเขาครับ ให้ ก็จะสู้ครับถ้าเลือกอันอื่นไม่ได้เลยนะครับต้องเลือกประมาณนี้ครับ ล้มเหลวครับ ชนะแล้ว โอเค พออันนี้ก็พอจบตรงนี้ปุ๊บมันก็จะผ่านต่อไปได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ คืนชีพก่อนครับใช้ไป1,000 กว่าแล้วนะตอนนี้นะ ยังไม่เยอะนะเอาละอันนี้นะครับให้เราเลือกเล่นการพนันครับผม เลือกเล่นการพนันครับมันก็จะผ่านไปครับนี่ครับผ่านได้เลยครับ แล้วก็มาอันนี้ครับ อันนี้ทำไงดีตึ๊ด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  ชนกูไม่รู้ตัวขออภัยว่ากลับไปเอาว่ากลับไป ก็ผมก็ปิดชื่อไปก่อนนะครับ ปึ๊บล้มเหลวเลยสัตว์ <laughs> แม่งยังมีแววนะครับถ้ามีแววผมก็จะ กดไปต่อครับ โอเคชนะได้เห็นไหมบอกแล้วครับบางครั้งครั้งเดียวไม่พอนะครับต้อง1 2 3เราต้องดูโอกาสครับว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับ ก็ใช้ดวงนะครับไม่ต้องไปรี รอบเยอะถ้ามันดูแล้วมันมีแววนะครับเราอย่าไปรีนะครับอย่าไปเปลี่ยนทีมบ่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเปลืองเพชรมากครับ ยอมมาเสีย200เพชรดีกว่าครับนี่ถูกหวยนะครับคืนชีพก่อนครับ ปึ๊บผมไปต่อยาวเลยนะนี่ไปเร็วมากเลยครับ อันนี้ยังไงก็ต้องสู้ครับด่านนี้ครับ ชนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยนะครับ ปั๊บ อันนี้นะครับมันมี3อันให้เลือกเราจะเลือกทีมไหนก็ได้นะครับผมรู้สึกว่าทีมสะสมนี่จะง่ายที่สุดมั้งครับ มันจะมี3ทีมครับเราเลือก3ทีมก็จะเจอทีมต่างๆกัน3ทีมนะครับผมทีมไซเลนรู้สึกจะเป็นทีมที่ค่อนข้างยากครับ โอ้โหเจอสะสมโอ้โหสะสมก็ยากครับเจอมาเฉียวครับ ลองดูครับลองใหม่ครับ ให้เลือกเป็นทีมนักฆ่านะครับลองทีมนักฆ่าดูสิ ผมจำไม่ได้นะครับว่าทีมไหน ดีกว่ากันนะครับ ปึ๊บครับ โอ้โหไม่มีแววเลยทีมนักฆ่านี่ก็โหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกิน เฮ้ยแต่มันไม่น่าจะฆ่ายากนะเนี่ย ถ้าเรามีตัวตุ๋ยหลังนะ เดี๋ยวลองทีมเวทดูบ้าง ทีมไซเลนนะ ทีมเงียบ เราเลือกทีมไซเลนครับ เชี่ยไม่มีวี่แววสักอันเลย สงสัยต้องเปลี่ยนทีมแล้ว คือเรามาเลือกทีมตอนนี้นะครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะไปสู้กับทีมไหนไงทีมที่เราจัดได้เนี่ยนะ อือฮึ อือฮึ อ่ะอย่างนี้มีกวนอูครับก็ถือว่าเฮงไหมวะ ก็เฮงละมั้งอ่ะ ผมใช้กวนอูแล้วกัน ดูสิว่ามันจะผ่านไหมสำหรับตัว V9 แต่มันออกมาไม่ค่อยเหมาะกับทีมเท่าไหร่ครับ เราเลือกทีมนักฆ่าแล้วกัน ล้มเหลว โอเคชนะละนะ ไปต่อครับเราก็มีตัว V9 มาอีกหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ สำหรับไก่ของผมนะครับ 3,000 เพชรจะไปถึงสุดไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ครับอันนี้รู้สึกจะตอบดีๆน่าจะผ่านมั้ง โอ้โหไม่ใช่บังคับสู้ ก็หลังๆมันไม่ต้องตอบคำถามก็ดีครับเราก็บังคับสู้กันไปเลยจะได้รู้ๆกันไปครับว่ามันผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ผ่านเดโอเค ไปต่อเลยครับ ขึ้นอยู่กับความซวยส่วนบุคคลนะครับอันนี้ โอเคตัวไก่ของผมไปได้ไกลพอสมควรเลยครับ อันนี้รู้สึกว่าต้องไปที่ไปลงยิมครับ แล้วเราก็จะสู้ครับ ชนะไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดวงมาเว้ย ไม่ต้องสนใจเลยนะครับกำลังโอ้โห ลบกำลังจะหมดเลยครับ อันนี้ การแข่งขันอีกนะทำอะไรนะให้ไปช้อปปิ้งครับไม่ได้นอนนะครับเลือกช้อปปิ้งครับ แล้วเราก็จะได้ไปต่อเลยครับกำลังหมดครับซื้อกัน ไปต่อครับ อึ๊บ อันนี้ให้ไม่ติดตามครับปล่อยแม่งไปครับ เราก็จะได้ไปต่อครับ อันนี้ การแข่งขันเริ่มแล้วครับ เราก็สู้ครับรู้สึกหลังๆนี้จะได้สู้ตลอดแล้วเดี๋ยวมีเลือกทีมด้วยนะครับว่าจะสู้ทีมไหน ล้มเหลวดูดิ โอ้โห อนาถจิตมาก เปลี่ยนทีมครับ แบบนี้ไม่มีแววครับผม โอ้ทีมนี้อุบาทมากเลย ยกเลิกไม่เอาดีกว่า คือบางทีเราก็ต้องเลือกครับเอาทีมที่มันโอเคหน่อยดีไหม ไม่ใช่เลือกแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้กะโหลกกะลา เอาใครไปดูได้หรือว่างักจีนแล้วกัน นี่ อ่ะไปสู้ ชนะแล้วนะครับ ตัวไก่นี่ไปไกลครับเล่นรอบสองลูกนี้ผมเอาตัวไก่มาเล่นก่อนดีกว่านะ โก โก คืนชีพ 3,000 แม่งสุดนะ เอาละอันนี้หรือไม่ว่าเราจะเลือกอันไหนก็ต้องสู้ครับนะเพราะฉะนั้นเลือกอันไหนก็ได้ครับ ครับก็ ยากครับยากทั้ง3อันนะครับ เพราะว่ารู้สึกจะมีเอียนมาด้วยนะ เนี่ยครับเป็นม้าเฉียวเป็นเฮียเอียนมาล้มเหลวแน่นอนครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ต้องเปลี่ยนทีมอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอีกครับ ขอให้ได้ทีมดีๆมั่งเลยครับผม ตอนนี้เราก็จะมีบอร์ดเข้ามานะครับแต่ผมขอ อองลองก็โดนเล่นครับผม บอดแล้วกันครับผม กันครับ กระต่ายหยกมาแล้ว รอแต่กระต่ายหยกนี่แหละครับความหวังเดียวครับผม ที่จะผ่านนะครับเพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ไปหลอยหลังได้ครับถ้ามีเกียงอุยมาตัวเดียวนะครับทุกอย่างมันก็น่าจะจบแล้วครับแต่ว่ามันไม่ใช่ครับเกียงอุยไม่โผล่มาเลยครับผม เดี๋ยวมาเจอแดกคูล่ารถเกาะไอ้เหี้ยมึงขี้โกงอ่ะให้พ่อมาเล่นเหยสัตว์แม่งยากชิบหาย โอเคโหยผมระหวาดเสียวชิบเป่งเลยนะครับ คือด่านนี้ยังไงก็ต้องมีกระต่ายหยกครับถ้าไม่มีกระต่ายหยกนะครับตายครับ ไปต่อได้แล้วครับทีนี้ จะถึงสุดไหมครับคลิปนี้ ได้ 1,000 เหรียญครับ แล้วก็ลบกำลังหนึ่งครับไอ้เลวเอ้ยไอ้เหี้ยมึงใครเป็นคนคิดวะ กว่าจะได้นี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเว้ย อันนี้ก็บังคับสู้อีกครับ ขอให้ผ่านครับผม หลังๆอ่ะขอให้มันง่ายเลยครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะว่านี่ก็เจอยากมาเยอะแล้วนะครับ ผมว่าผมค่อนข้างที่จะใช้เพชรเยอะนะครับเพราะว่า โอ้โหช้างเอาละครับ กูพลังกูมาเลยซาดด่านสุดท้ายเอ้ยเจ็ดโดลิโอ5 บาทสนุกดีไม่รู้กูไม่หนุกกับมึงด้วยอ่ะ นี่กระเป๋าตังค์ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลยครับดูดิครับผมทำไมผมซวยครับคนอื่นเขาซวยแบบผมปะวะ อันนี้คงต้องสู้อยู่แล้วครับ ทีมเงียบเอาทีมเงียบทีมฆาตกรมาอีกแล้ว ทีมอัญเชิญ ผม ทีมอัญเชิญก็แล้วกันนะมาดูดิจะเป็นยังไงบ้างทีมอัญเชิญ ผมก็อยากรู้ครับว่าใครจะอัญเชิญโอ้โหซุนกวนนี่ที่มาเลย มีพยาบาล ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการสุ่มแล้วนะครับ เอาไงดีเดี๋ยวผมอาจจะคลิปตัดหลายๆคลิปรวมกันนะครับตอนนี้ก็ไปรับของรางวัลก่อนนะครับไป โอเคครับผมตอนนี้ก็เราก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือขั้นตอนที่เราจะได้ลิโป้นะครับหลังจากที่เราผ่านด่านตรงนั้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมาเข้าหน้านี้ครับผมแล้วก็มันจะมีให้เลือก3โหมดนะครับก็คือชิงโชคใหญ่การแข่งขันแล้วก็พ่อค้าเจ้าเล่ห์ซึ่งเราจะได้ลิโป้ก็ต่อเมื่อเราเข้าโหมดพ่อค้าเจ้าเล่ห์ได้นะครับเข้าไอหาเนี่ยได้นะครับเนี่ยเข้าไปได้นะครับแต่ว่ามาถึงตอนแรกครับมันจะเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับมันจะถามบอกว่าเขาเนี่ยมันจะได้หลังจากที่ได้บัตรลิโป้มาแล้วนะบัตรที่มันขาดอ่ะแล้วมันต้องเอามาซ่อมอะครับไอพ่อค้าหานี่แหละมันจะเป็นคนซ่อมให้เรานะครับแต่ว่ามันจะบอกว่า ให้เราเนี่ยเอามาให้มันนะ10 ล้านเพชรไอ้10 ล้าน10 ล้านเงินตรงนี้นี่คือเงิน10 ล้านตรงนี้นะครับเราก็ต้องรวบรวมให้ถึง10 ล้านครับผมแล้วถามว่ารวมไงให้ถึง10 ล้านนะครับก็คือคุณต้องมีตั๋วเข้าไปต่อสู้นะครับซึ่งตั๋วเข้าไปต่อสู้เนี่ยก็จะมีการได้มาอยู่2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือเติมเงิน300 ก็จะได้1ตั๋วเติมเงิน300 ก็จะได้1ตั๋วทุกๆการเติมเงิน300แต่ต้องเติมเต็ม300นะครับสมมติว่าคุณเติม500 2ทีอย่างเงี้ยคุณจะได้แค่2ตั๋วเท่านั้นแต่ถ้าคุณเติม 1,000 เพชรมันจะได้3ตั๋ว นะครับประมาณนี้แล้วก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะเรื่องนี้นะครับแล้วก็วิธีที่2ก็คือว่าคุณดองเพชรไว้แล้วคุณก็มาหมุนนะครับมันก็จะมีกิจหมุนหาเหวพวกนี้นะครับหมุนตรงนี้นะครับก็จะมีหมุนวงล้อธรรมดานะครับแล้วก็หมุนจำกัดหมุนหมุนนะครับซึ่งผมโคตรซวยผมไปหมุนมานะครับมันไม่ค่อยออกไอตัวท้าทายนะครับแต่ว่ามันมีวิธีออกอยู่ง่ายๆก็คือว่าคุณแม่งต้องมั่นใจไว้เฮียว่ามึงไม่เกลือนะครับคือมึงต้องเชื่อนิดนึงนะแล้วก็เฮ้ยเฮียกูต้องได้เว้ยอะไรแบบนี้มันก็อาจจะได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงนั่นแหละนะว่าไปดูดิครับผมไม่ได้แม้กระทั่ง skin ครับผมหมุนไป95ครั้งตรงนี้ครับบ้าไปแล้วครับผมเอาก็เอาให้ดูนะครับ ถ้าไม่ได้ตรงนี้ครับก็จะมาได้จากกล่องพวกนี้นะครับซึ่งกล่องพวกนี้มันก็จะมีใบอยู่ครับนี่ดูครับอันนี้10ตัวท้าทายเห็นไหมครับอันนี้ก็จะรู้สึกจะ4ตัวมั้งอันนี้ก็3ตัวอันนี้ก็ตั๋วเดียวอะไรประมาณนี้หรือกี่อันผมจำไม่ได้แล้วล่ะนะครับเอาเป็นว่า มันได้ตั๋วก็แล้วกันนะครับพอได้ตั๋วท้าทายเสร็จเราจะเอามาทำอะไรเราก็จะเอามาเข้าโหมดนี้ครับก็คือการแข่งขันตรงนี้ครับผมเข้าการแข่งขันนะครับอันนี้ผม ขอแนะนำนะครับว่าเวลาเราเข้าไปต่อสู้แรกๆเราอาจจะชนะนะครับหรือถ้าคุณดวงเกลือนะครับคุณก็จะแพ้ชิบหายเลยนะครับเวลามันจะใช้1ตั๋วในการเข้าแข่งทัวร์นาเมนต์มันจะเป็นลักษณะของทัวร์นาเมนต์แข่งสู้กัน8ทีมนะก็คือเข้าไปแข่งกัน8ทีมทีนี้ ถ้าสมมติคุณชนะรวด8ทีมเลยคุณจะเป็นอันดับ1ถ้าอันดับ1ก็จะได้ไอเงินตรงนี้มา800,000นะครับครั้งละ800,000ซึ่งว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะยากนี่หว่าเราก็ได้800,000 800,000 800,000แค่สัก12 13รอบ ก็สามารถได้ลิโป้แล้วอันนั้นคือกูหมายถึงมึงดวงดีนะครับเอาล่ะแล้วถ้าดวงซวยทำไงดวงซวยมึงก็จะชนะแค่รอบ2รอบหรือบางทีอาจจะแพ้2รอบเลยแล้วแพ้2รอบมันจะได้กี่เงินตรงนี้ผมก็บอกครับมันได้แค่1,000 เดียวถ้าชนะ1รอบรู้สึกจะได้5,000เอ้ยชนะ1รอบได้ 5,000 แล้วก็เป็นหมื่นเป็น 50,000 แล้วก็เป็น100,000เป็น 200,000เป็น 400,000เป็นอะไรแบบนี้มันมีกติกาบอกป่าวะ มันไม่บอกนะครับแต่ถ้าสมมติว่าชนะ7รอบมันจะได้ 500,000นะอันนี้ที่ผมจำได้นะครับ7รอบได้ 500,000ชนะ6รอบได้ 400,000มั้งครับแล้วก็มา 350,000แล้วก็มา 200,000แล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับก็ลดหลั่นกันไปทางที่ดีคือคุณควรชนะ5ครั้งขึ้นไปอ่ะซึ่งมันยากครับเพราะว่าเขาจะจับทีมเราของเราไอ้ที่ทีมเฮี้ยที่มันเราหามาได้เนี่ยนะครับเอาไปสู้กับทีมคนอื่นซึ่งเขาก็หามาได้บางคนเขาดวงดีเขาสุ่มเจอตัว V9 นะครับเราก็จะแพ้ทีมเขาซึ่งถ้าเราคุณลองคิดดูถ้าคุณชนะแค่2ครั้งคุณตีไปคุณได้แต้ม 50,000 50,000 เมื่อไหร่จะถึง10ล้านมันไม่ถึงแน่ดังนั้นผมบอกว่าตรงนี้ครับเป็นที่ที่เราต้องถลุงเพชรครับก็คือมาเปลี่ยนทีมนะครับเปลี่ยนทีมจนมีตัว V9 เปลี่ยนทีมจนเราเห็นว่าเฮ้ยทีมนี้แหละแม่งน่าจะโอเคแล้วเราถึงจะใช้ตั๋วสุ่ม เพราะว่าตั๋วสุ่มได้มายากมากนะครับ ก็สุ่มไปครับก็แล้วแต่คนนะครับบางคนโชคดีก็จะชนะตลอดเลยก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะก็ลองดูครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลองรู้สึกว่าเฮียสุ่มพอเข้าไปโจมตีเข้าไปแข่งขันครั้งหนึ่งแล้วแม่งก็แพ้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 ไหนดูประวัติเดี๋ยวผมให้ดูประวัติบันทึกศึกนะครับมันไม่ได้มากันง่ายๆเห็นไหมครับ7878นี่มาหลังๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ1รอบก็มี2รอบก็มีครับนี่ครับนี่ขนาดผมใช้ทีมนี่นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมเหมือนไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเนี่ยอ่ะมันจะไปสู้กับทีมอื่นอ่ะเดี๋ยวผมกดดู8รอบนี่เห็นไหมครับเขาก็จะสุ่มทีมมาให้เราสู้ครับถ้าเราโชคดีเราก็จะเจอไอ้ทีมไอ้เฮียเลเวล1ตัวบอทอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าโชคร้ายกันเนี่ยเจอทีมแบบเนี้ยเขามี V9 แล้วถ้าเราแพ้เขาอ่ะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นคุณควรจะสุ่มเจอทีมดีๆครับผมตัวที่ผมแนะนำก็ม้าเฉียวก็ช่วยได้ครับแต่ว่าคนอื่นเขาก็มีม้าเฉียวเหมือนกันนะนี่เห็นไหมครับส่วนใหญ่เขาก็สุ่มเอาม้าเฉียวกันมานะครับอ่ะถ้าสมมติว่าเราได้แล้วเราก็เข้าไปเราก็จะได้ลิโป้ครับนะเอาล่ะตรงนี้ผมสรุปแล้วกันนะครับเฮ้ยหลบหน่อยดิมันปิดไม่ได้โอเคเราก็จะได้ลิโป้มานั่นเองนะครับถามว่าลิโป้ดีไหมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวคลิปหนึ่งนะครับผมเอาล่ะได้ลิโป้แล้วมันก็จะมีแต้มเงินตรงนี้เหลือหรือว่ามีตั๋วตีเหลือคุณก็อาจจะตีตั๋วเข้าไปตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับคุณก็จะได้เงินมาได้เงินมาแล้วแลกอะไรเอาไปแลกได้3อย่างก็คือ1ก็คือใบสัญญาลิโป้2ก็คือเศษเหล็กวิเศษอันนี้เอาไว้ปลุกลิโป้นะครับตอนนี้ผมมี1ชิ้นแล้วก็อันนี้ผมลองดูแล้วครับเศษคลองโรงเรียนเนี่ยอันนี้เป็น skin ไอ้เหี้ย skin แม่งยังต้องรวบรวมเลยอะแล้วผมจะบอกว่ามันต้องรวบรวมทั้งหมดนะครับสำหรับ skin ก็คือ80เศษเหี้ยให้พ่อมึงรวบรวมเถอะกูไม่เอาก็ได้ skin นี้นะต่อมาอันนี้เหล็กวิเศษก็ปกติครับ60ชิ้นนะครับส่วนลิโป้นี่ก็ตามใบสัญญาเลยครับขั้นต่อไปก็100ขั้นต่อไปก็150อะไรประมาณนี้ ก็จะอัพลิโป้เป็น5ดาวได้ผมว่าผมมองไปที่การทำ5ดาวน่าจะง่ายกว่าเพราะดูดีครับใช้แค่ 350,000นะครับน่าลุ้นกว่าอีกนะครับแล้วก็350,000ก็คือเหมือนกับปลุกอะนะแต่ผมสนใจปลุกมากกว่านะครับเอาล่ะพี่แบงค์แล้วถ้ามันไม่ทันกิจนี้ทำไง ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทันกิจนี้ใช่ป่ะมันบอกว่าในกติกานั้นบอกว่าเดี๋ยวมากิจมันจะมาจัดอีกไอ้แต้มพวกนี้ที่เราตีไว้จะยังอยู่ครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับก็ตีไปเถอะนะครับแล้วก็เก็บแต้มไว้มีอะไรก็แลกไปนะครับแลกได้ก็แลกไปเนี่ยผมกดแลกเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีให้แลกได้เท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ต้องไปรวบรวมมาใหม่จนมันได้นะครับ4 อะไรวะ 450,000เนี่ยนะ แม่งเยอะอยู่ถ้ามึงชนะ8รอบมึงก็โชคดีอะแต่ถ้ามึงไม่ชนะ8รอบยี่มันก็ซวยใช่ป่ะล่ะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการที่จะได้ลิปโป้มานั่นเองนะครับก็ผมขอสรุปตรงนี้นะครับสำหรับกิจนี้นะครับของคนที่ไม่เป็น VIP ก็เล่นได้นะครับคนที่เป็น VIP ก็เล่นได้นะครับแต่ว่าคุณต้องมีเพชรเหลือเฟือพอสมควรแล้วก็มีโชค เหี้ยนะครับเอาล่ะแล้วก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ เอาไว้ผ่านด่านอันแรกอะครับมันจะได้ไม่เสียเพชรเยอะนะครับถ้าใครไม่ได้ใจร้อนรอคลิปผมก็คงจะได้ช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่ายังไงคุณซะก็ต้องเสียเวลาในการตีแล้วก็ใช้เพชรรีเพื่อหาทีมอยู่ดีนะครับเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้ ทีมที่พอที่จะผ่านด่านนั้นๆได้นะครับแต่ผมแนะนำนะครับกรุณาดูนะครับว่าไอทีมที่เราเลือกไปใหม่เนี่ยนะครับเข้าไปตีแล้วเนี่ย มันมีผลการตีเป็นยังไงบ้างคือดูจนจบนะครับแล้วดูว่าเฮ้ยทีมไหนมันบางทีมมันมีแววมันอาจจะตีครั้งแรกไม่สำเร็จนะครับแล้วคุณไปตีซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3อาจจะผ่านได้นะครับเช่นทีมที่มีจูล่งอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะผ่านได้นะครับเพราะว่าทีมจูล่งนี่แม่งเขาเรียกอะไรถ้าเธอแบบ top form หรือว่าแม่งดีดอะไอ้เหี้ยแม่งดูดมาหลายหลุมมันก็อาจจะชนะได้ทุกทีมนั่นแหละนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับแล้วทีมมีม้าเฉียวก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วละมั้งนะครับเดี๋ยวก็รอคลิปรีวิวสำหรับลิโป้อีกทีนึงแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.